ขออีกหนึ่งไร่
เฮ้ยไอ้เหี้ย อุ้ย ไอ้หน้า
ดีจังเลยมึงรับให้กูเนี่ย
ไปเลยมึงไปเอาเหี้ยมาให้กูเลย
อะไรมันกระตุกไม่ใช่หรอก
ดูบุหรี่
ไอ้สัตว์ยืนเฉยๆก็โดนมาก
จบการ
ต้องใจเย็นนะมันเป็นการแก้นะมันเป็นความสนุกนะเพื่อน เฮ้ยเหมียว คิดจะร้องทำไม สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมแจ็คกี้นะฮะวันนี้เรามีคอนเทนต์ไม่ทำอาหารไม่มาชีวิตรอดเป็นคอนเทนต์ที่ทุกคนเฝ้ารอคอยกันมานั่นก็คือแกล้งเพื่อนนะฮะแกล้งเพื่อนในสตูดิโอของเรานะในสตูดิโอของแจ็คกี้นะวันนี้แน่นอนคนที่ผมจะแกล้งเนี่ยมันเป็นใครไม่ได้เลยนอกจากไอ้เฮียเบียร์นะฮะก็วันนี้ไอ้เบียร์มันกำลังมาเพราะว่าเราได้ส่งปอนไปรับไอ้เบียร์มา วันนี้เราจะแกล้งอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะ
คำเตือน วิดีโอรายการนี้ค่อนข้างมีคำพูดที่หยาบคาย เหมาะแก่ผู้ที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป และอาจจะมีการแสดงที่รุนแรง คุณไม่ได้เกิดในทุ่งลาเวนเดอร์ เกิดในโรงพยาบาล you know โปรดใช้สมองของคุณดูอย่างมีสติ ชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดดิ ไม่มีสาระ รับชมเพื่อความบันเทิง พร้อมแล้วก็ไปรับชมกันเลยครับ พี่น้อง
กด sub ให้กูด้วย ตอนนี้ทุกคนก็น่าจะสงสัยทำไมแจ็คกี้เปลี่ยนลุคผมได้ลองไปลองยืดผมเล่นดูพี่ส้มมีอะไรจะพูดไหมครับพี่ครับพี่ครับพี่มีอะไรจะพูดแกล้งพี่เบียร์ไหมครับ
ข้างล่างก็อยู่
เฮ้ยมึงเตะมาเฮ้ยใจเย็น
ผมจัดหนักแน่ครับวันนี้ไอ้เหี้ยเบียร์ครับ เจอผม
เฮ้ยเตียวว่าไงครับพี่เตียว พี่ทิว
ก็ไม่ดีว่า
อะไร
อะไรวะ
เฮ้ยอย่าติดอย่าติดครับ
แต่ของขึ้นบอกว่าพูดไม่ออก <laughs> ก็ เจอกันในเบียร์
เจอกันนี่เจอกันพี่
แด กกันแดกอร่อยนะ
นี่ใครดูดบุหรี่กูแทงเฮ้ย ไอ้เปียกใจเย็นวันนี้เรามากินเลี้ยงเว้ยไม่ใช่อะไรหรอกนี่
เขตปลอดบุหรี่
เขตปลอดบุหรี่เขตปลอดบุหรี่มึงก็รู้ว่าแถวเนี้ย no smoke ห้ามดูดบุหรี่ครับมันเป็นหนึ่งแน่นอนไอเบียร์ไอปอนอ่ะมันชอบดูดสองตัวเนี้ยแม่งมาทีไรปุ๊บแม่งเปิดดูดก่อนตลอดเลย ไอดูดกูแทงนี่เท่ปะล่ะโคตรจับ
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
กูมีแมวของกูเป็นพยานสักขีเว้ยว่า ยื่นชู3 นิ้วเปียก
หาเรื่องแล้วมึง
กลิ่นกะทิแรงมากเปียกบอก นะฮะเปียกให้สัจจะว่าถ้าใครดูดเปียกจะเอาเล็บไปข่วนมัน
แตกกลางนี่แตกกลาง
อยากโดนฟันกระบาลขอตรงเนี้ย ขอตรงนี้เลย ขอตรงนี้อยากเอาเงินบัญชีไปรักษาตัวเองขอตรงเนี้ย แล้วมึงใครวะ
เอาตรงพนม
พนมเช็คดิ ไม่มีอาวุธไปได้
ครับท่าน
สวัสดีน้องๆ เชี่ยอะไรกัน
ถึงเวลาแก๊ง let's go มาละ
ทำมันไปยังปุกปุก
เก็บไว้ก่อนไอ้สัตว์ เฮ้ยเปียก
ทำอะไร
เดี๋ยว
ดูบุหรี่
ผมจะปฏิวัติพวกคุณนะครับ เดี๋ยวเก็บก่อนของไป
เอานี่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 
ถือว่าแหละ
ไอ้
ห้ามสูบ
คอเซนเซอร์
ว่าอย่าเพิ่งสูบห้ามสูบ
เออ
ห้ามสูบก่อนอย่าเพิ่งสูบ
พวกผมจะปฏิวัติพวกคุณนะครับทั้งหลายคน
ดูอะไร
ใครดูบุหรี่นะครับ มึงอ่านป้ายนะครับส้นตีนร้อนนะครับ ทุกคนดูนะ ใครเผลอก็โดนอยู่นะครับ
อ๋ออย่างนี้เหรอเล่นระบบเดียวเหรอ
อย่าตะกล้องไม่เกี่ยวแต่ก็ไม่เกี่ยว
มึงถ่ายคลิปไปมึงรอด
โอ้ดีโก้
โอ้ย
ได้ดีโก้เฉย
เอาไปขายไป
บุหรี่เนี่ยมันไม่ดีมึงเข้าใจไหมมึงจะดูทำไมป้ายเขาบอกห้ามดูดแล้วต้อง ตีทิ้งฮะไม่มันก่อนหน้านั้นนะกูเชื่อว่า
บุหรี่กูเยอะมากมั้งไอ้ที่
ไม่เป็นไรดูดได้ ไม่หรอกตัวนี้ MVP ใครอยากดูดนะกูจุดดูดแล้วเนียนๆหน่อยเรียกดูนะ เรียกดูนะดูไหมคุณเบียร์เสียใจไหมครับคุณที่โดนกระทืบบุหรี่ตัวนี้ไป
เอาเบียร์ไปนั่ง
ครับ
เป็นไรไปนั่งดิพี่ไม่ต้องกลัวพี่
ไม่ได้กลัวหรอก
ไม่พี่ไม่ต้องกลัวเรื่องบุหรี่พี่ ก็พี่ไม่ดูดแล้วพี่ก็ไม่ต้องห่วงพี่จะโดนแค่นั้นเรื่องบุหรี่แม้ป้ายมันก็เขียนใครดูดก็ตบเนี่ยเดี๋ยวจะตบ
แล้วเมื่อเราจะไปตบมันนาทีอ่ะ
ยิบมัน คือยิบมันมวยมานักเตะยิบมันเหรอเดี๋ยวก็มาออกกังฟูในสนามบอลอีกยังมาโจโจโจในสนามมึงก็ถ่ายเนาะ
ร้องต่อดิ
จันเอ้ยจันนี่เหมือนคนเมายาเลย พออีถ่ายตั้งไหนรถดีมีที่รถนี้มีให้รถเวฟนะ เล่นรถเวฟกูจังทุ่มเดี๋ยวก็ซื้อกันพังมาแม่ง
ในคลิปนี้ไม่ใช่คลิปกูอะคลิปไอเทลแล้ว
ฮะ
เซเดอร์คิว
คืออะไรเดอะคิว
มึงเห็นไหมเนี่ย
ไม่มันคืออะไรเดอะคิว
มึงไม่รู้จักอะทรานส์ฟอร์เมอร์ ออปติพัส
ออปติมัสเหรอ
เราอนามัยกันนะครับช่วงนี้
อย่าไปต้ม
ฮะ ขออีกหนึ่งไร่
เฮ้ยไอ้เหี้ย ไอ้น่า
ดีจังเลยมึงรับให้กูเนี่ย
ไปเลยมึงไปเอา
อะไรมันกระตุกไม่ใช่เหรอ
ดูบุหรี่
ยืนเฉยๆก็โดนมาก
จบการ
ใจเย็นนะมันเป็นการแก้นะมันเป็นความสนุกนะเพื่อน ไม่โกรธกันไอ้ปอนตัดตา
ยังมีอีกนะใครมึงอ่านป้ายด้วยอันนี้โดนมาเขาบอกให้ ไอเบียร์มึงเรียนบอกให้มึงเตรียมเปลี่ยนชุดแน่
แล้วมึงเลงกูกูก็จะเลงมึงเหมือนกันตอนเนี้ย
ก็อยากอยู่
อย่าพลาดนะมึงอย่าพลาดนะ
เฮ้ยมันมีพวกแล้วว่ะ
คลิปแกล้งเพื่อน24 ชั่วโมง
กูไม่สาดนะกูบอกเลยกูบอกนะกูไม่สาดนะงานนี้ไม่เกี่ยวนะ
มึงเหลามีดยังไงของมึง
อย่ามัวบ้านงานนะครับฮะ
ในมึงเหลามีดให้ดูดิ
ก็เนี่ยนึกว่าเหลาดินสอ มันมีดเลยดีๆนี่เองอ่ะมีดเมลนะมึงจะบอกให้สั่งมาอย่างดีไอ้ ขายหนาไปทำดีครับ
มันถูกไปเลย
มันตูดเลยทำกินคนลุกแทงข้างหลังทะลุถึงหัวใจเลย
อะไรของมึง
ไม่เราปรุงให้มันแบบรสชาติเปลี่ยน
เอาคืนนะฮะ
เอาคืนแต่ไม่เอาแจ็คครับผม เอาคนปากดีหน่อย ต้องทำให้เหตุการณ์ปกติ
ถือน้ำมาทำเหี้ยอะไรวะฮะ มันแปลกๆนะมันถือน้ำมาเนี่ย
เจ็ดมาก
เฮ้ยถังมันสะอาดอยู่แล้วมึงล้างทำไม
กูก็มีเหมือนกันอ่ะเอาดิกูหม้อกูเลยสาดให้บอกให้ตะหลิวก็จะลอยหน่อย
พวกลมกัน
ไอ้เหี้ยผมไปส่งผมก็ทำไม
กูแดดร้อนทำไมอ่ะ
โดนนี่แจ็คเลยกูจะถามอย่างนี้ไอ้แจ็ค
กูไม่เกี่ยวเลยนะเบียร์แล้วผมกูเพิ่งยืด
แล้วมันไม่โดนนี่
ผมมาช่างบอกว่าห้ามเปียกน้ำห้ามสระผม
เฮ้ยเปียกเยอะปะเนี่ย
เอา
ไม่มาก
ไม่มาก
ไป
ติดหัวนมเดี๋ยวโดน
เบียร์แต่ผ้าผมเปียกเลยมึงไปซักให้เขาเลยเบียร์
ไม่เปียกผมไม่เปียกอะไร
มันเป็นสถานการณ์ผิดพลาด ทางเทคนิค
ตักน้ำอีกเหรอมึงจะตักไปไหนมึงจะตักทำอะไรอีก
มันเป็นการผิดพลาดที่คุณทำลาย
ทำร้ายมากเลยเปลี่ยนเสื้อเลยกู
มาเลย แจ็คไหนวะ
เออแหวกอัดเลยเออไปหามันเลย
กินน้ำอ่ะ เราตอนนี้ครับ แบบว่าเราก็นั่งเดินเดินชิวๆครับ จังหวะนี้ คุณเบียร์คุณออกมาทำอะไรครับ คุณออกมาทำอะไรครับตรงนี้ครับ
ยืนตากอากาศเล่น
ทำไมคุณไม่นั่งตรงนั้นครับผม
ก็ลมเย็นดีก็เลยออกมาตากอากาศ
คุณได้รู้ใช่ไหมครับว่า เราได้ตั้งกฎเชื่อกันไว้
ไอ้ไหน
ทำไมลูกฟังไม่รู้เรื่องเลยห้ามดูบุหรี่เข้าใจไหม
รถมา
มึงจะคอมโบกันหรอทั้งแก้วจำไว้นะครับคนดูตะกล้องปากดีนะครับ
สงครามเพื่อน vs เพื่อนไปคลิปนี้
ใช่ตะกล้อง vs กูด้วยตอนเนี้ย ไปทำตะกล้องอยู่แล้ว
อันนี้กูขาดแต่มึงก็คือเราถ่ายคลิปนี้กัน เฮ้ยมึงยังไม่ถ่ายกูเลย
ใช่ปะเนี่ยน้ำสาดกูปะเนี่ย น้ำสาดกูปะ
น้ำเย็นกูจะทำคุณทำไมล่ะ
ไปกันมันเลยมึง
สาดน้ำอะรู้นี้ซื้อ GoPro ดีกว่า
ไอ้เหี้ย
จะได้สาดน้ำ
เพื่อน
GoPro เลยดีกว่าอ่ะแล้วน้ำหมากูเป็นอะไร
นั่งร้องไห้เลย
ยิ้มหน่อยสิ